อันนี้ไม้กราฟแปดนะครับหนึ่งฟองกราฟแปดนะครับ ห้า หก เจ็ดนี่ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการกราฟไข่มังกรกันนะครับ โดยครั้งนี้เนี่ย เราจะใช้ไข่หนึ่งฟองนะครับเพื่อที่จะกราฟให้ได้แปดชิ้น นะครับหรือแปดตอนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ มาครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไข่มังกรนะครับเราก็ใช้เป็นไข่มังกรที่แก่แล้วเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งฟอง ก็จะใหญ่หน่อยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ก่อนนะครับ ด้วยการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ ทั้งเขียงนะครับ ทั้งใบมีดด้วยนะครับใบมีดที่เราจะเอามาหั่น เจ้าไข่มังกรเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดนะครับ โดยผมจะใช้ใบมีดตัวนี้นะเป็นใบมีดคัตเตอร์นะครับที่ซื้อจากร้านยี่สิบบาทนะครับ ซื้อมาครั้งหนึ่งก็มันก็ได้หลายใบครับคุ้มอยู่ครับ ใช้ฟองละใบได้เลยครับ อ่าแล้วก็เช็ดทำความสะอาดมีดให้สะอาดนะครับ ทำความสะอาดอุปกรณ์ของเราให้สะอาดนะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะ เมื่อทำความสะอาดอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มผ่ากันนะครับ โดยครั้งนี้จะผ่าแนวยาวนะครับแนวตั้งนะผ่าออกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเล็งดู ตาเขาดีๆครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็จัดไปครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็ขอเลี่ยงก่อนนะครับ เราก็ผ่าลงไปเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ ก็จะได้ออกมาเป็นสองส่วนแบบนี้นะครับแนวยาวนะ ได้ออกมาเป็นสองส่วนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมก็จะผ่าออกอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งนี้นะครับ อ่าเราก็จะผ่าตรงกลางเลยนะครับผ่าออกไปเลยนะครับ ชุบนะเราก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จับ เอามาผ่าอีกครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าดูตามวิดีโอนะครับ เราก็จะผ่าออกอีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับเราก็ จากตอนแรกที่เราผ่าเป็นสองชิ้นนะครับ ตอนนี้หนึ่งชิ้นเนี่ยเราก็ผ่าได้อีกสี่นะครับ มาดูครับนี่ครับ ชิ้นที่เราผ่ามานะครับมันก็ยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่นะครับ เพราะนั้นเวลาเรากราฟเนี่ยมันจะกราฟยากเพราะนั้นเราต้องปาดออกให้มันหายเหลี่ยมหน่อยนะครับ เอาส่วนเหลี่ยมๆออกไปหน่อยนะครับ จับตั้งขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็เฉือนลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมันจะเรียบขึ้นนะครับพื้นที่หน้าตัดในการที่จะเอาไปติดกับตอเนี่ย มันจะมีเยอะขึ้นนะครับ อ่าเรียบร้อยครับหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เห็นไหมครับนี่เป็นเหลี่ยมเหมือนกัน นะแล้วก็ ปาดออกหน่อยนึงนะครับ เล็งดีๆนะครับระวังระวังมีดบาดนิ้วด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่ค่อยได้ชำนาญในการใช้มีดคัตเตอร์ที่เป็นใบแบบนี้นะมันไม่มีตัวมีดนะมีแต่ใบ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ อ่านี่ครับปาดออกไปเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ก็จะทำให้มันเรียบขึ้นนะครับมีพื้นที่ในการติดกับตอมากขึ้นนะครับจากที่เหลี่ยมๆนะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่า ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีตานะครับ ส่วนก้น อ่าตรงนี้ครับเดี๋ยวเราตัดตัดออกไปเลยครับเนี่ยไม่มีตาเลย เพื่อที่เราจะได้แบบ ผ่าได้ง่ายขึ้นนะครับเราผ่าออกเข้ามาได้เลยเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ เรียบนะครับ ถ้าเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยกราฟติดกระตอก็ลำบากนะครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันเหมือนกับตะกี้เลยนะครับ หั่นลงไปได้เลยนะครับส่วนตูด อ่าเห็นไหมครับเรียบนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งก็ ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกับชิ้นเมื่อกี้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะขออนุญาตข้ามตรงนี้ไปนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ไข่มังกรนะครับหนึ่งฟองแปดชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับก็ ไม่ยากนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็ทีนี้เราก็จะมาทำการกราฟขึ้นตอนะครับโดยวิธีการกราฟเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย ให้หนึ่งไอหนึ่งตอแรกนะครับเผื่อบางคนเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะขออนุญาตนะครับ ตัดมาให้ดูเป็นบางช่วงบางตอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิด เอามาทั้งหมดนะครับในการกราฟทั้งหมดแปดตอเนี่ย มันก็จะทำให้คลิปวิดีโอเนี่ยยาวเกินไปนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตอแรกเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ ทำความสะอาดก่อนนะทำความสะอาดตอนะครับ ข้อดีของการใช้สเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยก็คือเราเช็ดทำความสะอาดฝุ่นนะครับแล้วก็เชื้อโรคที่ติดมากับตอนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อโรคมันก็อาจจะทำให้ตอเราเน่าได้นะครับอาจจะติดเชื้อได้ด้วยในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็พวกฝุ่นเนี่ย มันจะทำให้เราแปะเทปได้ยากนะครับแปะเทปแล้วมันเด้งหลุดนะครับเพราะนั้นเราก็เช็ดก่อนก็ได้หรือใครจะเอาไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็ผึ่งไว้มันหมาดก็ได้นะครับแล้วค่อยเอามากราฟ อ่ะอันดับต่อไปนะครับมีดที่เราจะใช้ปาดตอนะครับเราก็ควรทำความสะอาดด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับเพื่อฆ่าเชื้อที่มันติดอยู่กับใบมีดนะครับ เวลาเรากราฟเนี่ยเอามาปาดตอเนี่ยมันจะได้ไม่ติดเชื้อครับ วิธีการตัดก็เอามือที่ถนัดนะครับปาดออกนะครับโดยเอาอีกมือหนึ่งยึดไว้นะครับจับตอไว้แน่นๆนะครับ ก็ระวังมีดด้วยนะครับ นี่ครับพอเราปาดตอเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำชิ้นกราฟของเรานะครับ นำชิ้นกราฟของเราขึ้นมากราฟเลยนะครับเลือกจุดวางดีๆนะครับ เลือกวางให้สนิทนะครับแล้วก็ไม่ให้มีช่องว่างระหว่างชิ้นกราฟกับตอได้นะครับ หามุมวางให้มันตรงกับท่อน้ำเลี้ยงนะท่อน้ำเลี้ยงเขาจะอยู่ข้างๆนะครับ อยู่ข้างๆตอนะ อ่าแล้วก็ขยับให้มัน ได้ที่นะครับคิดว่า โดนน้ำเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงทั้งสองข้างแล้วนะครับก็โอเคครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆนะครับก็เลือกท่อน้ำเลี้ยงข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ เมื่อเราได้ที่วางนะครับเราก็นำเทปนะครับมาแปะลงไปเพื่อยึดหัวกราฟกับตอนะครับ แปะไปสัก สองสาม ครั้งนะครับ ไม่ต้องกดแน่นมากนะครับแปะลงไปแค่มันแบบตึงๆมือครับ พอแปะว่าคิดว่าเออโอเคแน่นดีแล้วนะครับ เราก็ใช้พันรอบๆตอด้วยนะครับเพื่อยึด เทปเอาไว้กับตอนะครับ เผื่อบางทีเทปมันเด้งหลุดนี้ครับเพราะว่า มันอาจจะมี พวกฝุ่นพวกอะไรที่เราเช็ดไม่เกลี้ยงเนี่ยครับเราก็พันไปสักสองรอบนะครับ อันนี้เราก็เขียน สัญลักษณ์ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาติดตามผลเนี่ยเราจะได้ มีสัญลักษณ์นะครับว่าอันนี้คือการผ่าหนึ่งฟองแปดชิ้นนะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็ประมาณนี้ครับในการ กราฟนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ที่เหลือก็ขออนุญาตตัดมาให้ดูเป็นบางช่วงบางตอนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังงงๆอยู่ว่ากราฟยังไงนะครับมือใหม่สามารถกลับย้อนไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆในช่องได้นะครับ ได้สอนวิธีการกราฟนะครับสำหรับมือใหม่ไว้แล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ขออนุญาตข้ามไปบ้างแล้วก็ให้ดูแค่เป็นบางช่วงบางตอนนะครับ เจอกันท้ายคลิปนะครับจะมีการอัปเดตให้ดูว่าหนึ่งฟองแปดชิ้นกราฟแล้วมีผลเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปลุยกันเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการกราฟ ไข่มังกรนะครับ หนึ่งฟองแปดใบนะครับ อ่า เราก็เดี๋ยวมาดูอัปเดตกันนะครับว่า กราฟเสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับผ่านไปสักสองอาทิตย์นะครับไปครับ อันนี้ไม้กราฟแปดนะครับหนึ่งฟองกราฟแปดนะครับ มีเน่าไปอันนึงนะเน่าไปตอหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ นะรอดเจ็ดอันนะครับ นี่ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับถือว่าตายน้อยครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ยังรับชมมาจนจบถึงท้ายคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคำถามไหนน่าสนใจนะครับผมก็จะ หยิบยกขึ้นมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับเพื่อให้ความรู้นะครับ เพื่อแนะนำกันต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดแจ้งเตือนมาด้วยนะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ